เรียนคณะกรรมาธิการที่เคารพ เทศบาลตำบลแม่สวย อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้โอกาสเทศบาลตำบลแม่สวยได้นำเสนอ การชี้แจงประกอบการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2569 ในการชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการในครั้งนี้ นำโดยนางจงรักษ์วงใหญ่ รองปลัดเทศบาลรักษาราชการแทนปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่สวย วิสัยทัศน์ พันธกิจ ภารกิจ วิสัยทัศน์ เป็นเลิศบริการ บ้านเมืองน่าอยู่ ภูมิทัศน์งามตา พัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจก้าวไกล รวมใจพัฒนา พันธกิจ การจัดระบบบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ในท้องถิ่นของตนเอง 6 ด้านดังนี้ 1. ปรับปรุงและพัฒนาระบบการบริการเพื่อให้มีมาตรฐานและมีประสิทธิภาพ 2. ปรับปรุงและพัฒนาระบบราชการ ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน จัดให้มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเพื่อนันทนาการ 3. จัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนตลอดจนการวางผังเมือง 4. ยกระดับการศึกษาของประชาชนทุกระดับ ส่งเสริมให้มีสุขภาพดีทั่วหน้า ตลอดจนให้มีการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่น 5. ส่งเสริมอาชีพและรายได้ 6. ส่งเสริมการมีส่วนร่วมขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการพัฒนาท้องถิ่น ภารกิจ 1. พระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช 2496 และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 14 พุทธศักราช 2562 2. พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2542 และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2549 3. กฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงานปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ได้รับการจัดสรรงบประมาณและแผนยุทธศาสตร์การส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 22,687,900 บาท จำแนกเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปจำนวน 17,165,900 บาท เงินอุดหนุนเฉพาะกิจจำนวน 5,522,000 บาท โดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ 1. การจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษา งบประมาณ 5,684,100 บาท 2. การจัดบริการสาธารณะด้านโครงสร้างพื้นฐาน งบประมาณ 459,000 บาท 3. การจัดบริการสาธารณะด้านสังคม งบประมาณ 3,378,900 บาท 4. การจัดบริการสาธารณะด้านสิ่งแวดล้อม งบประมาณ 563,000 บาท 5. การจัดบริการสาธารณะ ด้านการบริหารจัดการ งบประมาณ 8,102,900 บาท ผลการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ผลการใช้จ่าย 15,641,800 คิดเป็นร้อยละ 68.94 แผนการดำเนินงานในปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ยุทธศาสตร์การจัดสรร ยุทธศาสตร์ด้านการสร้างความสามารถในการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม งบประมาณ 20,564,800 บาท โดยมี 1 แผนงาน 1 ผลผลิต 4 กิจกรรม ดังนี้ 1. แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผลผลิตการจัดบริการสาธารณะ กิจกรรมที่ 1 การจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษา งบประมาณ 6,149,600 บาท กิจกรรมที่ 2 การจัดบริการสาธารณะด้านโครงสร้างพื้นฐาน งบประมาณ 4,074,000 บาท กิจกรรมที่ 3 การจัดบริการสาธารณะด้านสังคม งบประมาณ 3,619,900 บาท กิจกรรมที่ 4 การจัดกิจกรรมสาธารณะด้านการบริหารจัดการ งบประมาณ 6,721,300 บาท รวมทั้งสิ้น 20,564,800 บาท ผลสัมฤทธิ์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. ประชาชนในพื้นที่ได้รับบริการสาธารณะที่มีประสิทธิภาพ โดยมีตัวชี้วัดคือ การจัดกิจกรรมบริการสาธารณะสอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของประชาชนและชุมชนในไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ซึ่งค่าเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ในปีพุทธศักราช 2568 และปีพุทธศักราช 2569 คือร้อยละ 80 เทศบาลตำบลแม่สวยขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณท่านกรรมาธิการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ